ร้อยห้าหัวใจเศรษฐี
สวัสดีค่ะ ดร.บัณฑิตคะ
สวัสดีครับคุณวรวีครับ
แหมวันนี้ขอขอเริ่มต้นแบบย้อนกลับก็คือนำเอาประโยคจบของดร.บัณฑิตที่อยู่ในคอลัมน์เศรษฐศาสตร์บัณฑิตนั่นนะคะ ดร.บัณฑิตจบบทความว่านโยบายสาธารณะคือการแก้ปัญหาและนโยบายสาธารณะที่ดีก็คือการแก้ปัญหาที่ประสบความสำเร็จนะคะทีนี้ก็ก็ย้อนกลับมามองนะคะว่าเอ๊ะการ ดร.บัณฑิตอาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องของมีหลายเสียงที่ให้ทบทวนกรณีแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะคะแต่ว่าก็เป็นหนึ่งในคนที่ไปไปลงนามกับบรรดานักวิชาการแล้วก็อดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยใช่ไหมคะดร.บัณฑิต
ตามตามที่มีข่าวไปครับใช่ครับ
อ่าโอเคค่ะแต่ทีนี้อ่าเรามาดูว่าเอ๊ะแล้วนโยบายสาธารณะที่ดีก็คือเรื่องของอ่ะมุมนึงนะคะก็หลายคนที่แบบเขารอรับเงินอยู่แล้วเนี่ยอาจจะมองว่าเออมาค้านทำไมก็เงินจะได้แล้วหมื่นนึงแต่ว่าอะไรที่เป็นเร็วๆอะไรที่เป็นควิกวินนี่นะคะในในในมุมมองของดร.บัณฑิตที่ถ่ายทอดในบทความเนี่ยอยากจะกระตุกความคิดอะไรประเด็นไหนอย่างไรบ้างนะคะ
คือประเด็นนี่คือว่าจริงๆแล้วไอ้การทำนโยบายเศรษฐกิจเนี่ยก็คือการแก้ปัญหาใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเราจะแก้ปัญหาเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่าปัญหาคืออะไรแล้วเราต้องการแก้อะไรแล้วก็ตั้งโจทย์ให้ถูก
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเผื่อเราตั้งโจทย์ผิดเนี่ยไอ้มาตรการต่างๆที่ตามมาเนี่ยมันก็จะผิดแล้วก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้อันนี้ก็คือหัวใจของนโยบายสาธารณะเลยซึ่งนโยบายเศรษฐกิจก็ก็คล้ายกัน เราย้อนกลับไปดูก่อนเลือกตั้งเนี่ยผมว่าทั้งพรรคการเมืองแล้วก็ทั้งทั้งฝ่ายวิชาการแล้วก็ทั้งภาคภาคประชาสังคมเนี่ยก็ทำผลสำรวจความคิดเห็นมากมาย ว่าประชาชนต้องการที่ให้แก้ไขปัญหาอะไร ซึ่งผลมันออกมาชัดอันนี้คือก่อนเลือกตั้งนะครับผลมันออกมาค่อนข้างจะชัดว่ามันมีอยู่สามปัญหาที่สำคัญมากๆตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็คือในเรื่องของการปัญหาปากท้องอันแรกเลยอันที่สองก็คือปัญหาเรื่องความไม่เป็นธรรม ในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนะครับ แล้วก็อันที่สามก็คือในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันสามเรื่องเนี่ยผมคิดว่าเป็นปัญหาจริงๆซึ่งคนในประเทศไม่มีใครปฏิเสธนะครับว่าเป็นปัญหาสำคัญ
ค่ะ
แต่นี้ถ้าเรามาดูในแง่ของปัญหาปากท้องเนี่ยปัญหาปากท้องก็คือประชาชน
ค่ะ
มีรายได้ไม่พอรายจ่ายนะครับรายจ่ายสูงขึ้นรายได้ไม่พอซึ่งสาเหตุนี่มันอาจจะมาจากหลายหลายสาเหตุด้วยกันก็คือเรื่องของไม่มีงานทำหรือมีงานทำแต่ไม่มีรายได้ที่ดีเพียงพอกับค่าค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นหรืออัตราเงินเฟ้อมันสูงนะครับอันนี้ก็ก็คือการดูปัญหาเพราะฉะนั้นในการแก้ปัญหาปากท้องเนี่ยเราก็ต้องมานั่งดูว่าตัวไหนเป็นตัวที่ที่ใหญ่ที่สุด
ค่ะ
แล้วก็ควรที่จะต้องแก้ไขนะครับเรื่องของเงินเฟ้อเรื่องของของแพงเนี่ยตอนนี้ก็พูดจริงๆก็เป็นปัญหาแต่ตัวเลขมันดูลดลง
ค่ะ
แต่ผมคิดว่าอันที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของรายได้นะครับว่าเราจะทำยังไงให้ประชาชนคนไทยเนี่ยมีรายได้เพียงพอมีรายได้เติบโต
ค่ะ
ที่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 จะใช้จ่าย แต่ในส่วนที่สำคัญที่สุดของการมีรายได้ก็คือการการการมีงานทำถูกไหม
ค่ะ
การมีงานทำแล้วก็การมีความสามารถที่จะประกอบอาชีพผมคิดว่าจุดนี้เป็นเป็นจุดที่คนไทยส่วนใหญ่มองหาอยู่
ค่ะ
แล้วก็ต้องการให้มีการสร้างรายได้ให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 ้พอเพียงมันก็เลยกลับมาสู่โจทย์ของการจ้างงานการสร้างรายได้ซึ่งทางในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยถ้าเราดูเนี่ยมันมีข้อเสนอเยอะแยะเลยนะ
ค่ะ
ว่ารัฐบาลเนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้ให้อย่างไง
ค่ะ
ซึ่งถ้าดูในบริบทของประเทศไทยตอนนี้ผมคิดว่ามันก็จะมีอยู่สามเรื่องที่เราจะสามารถทำได้เลย ก็คือเรื่องของการใช้งบประมาณหรือใช้เงินเนี่ยไปเปิดโครงการสาธารณะขนาดใหญ่ทั่วประเทศเลยนะ ให้คนที่มีทักษะแรงงานต่ำแล้วก็อยากทำงานนะแต่ไม่มีงานทำเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปทำงานได้
ค่ะ
โดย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 สมัครใจใครอยากทำงานมีมีงานทำ แล้วก็ได้รายได้ตอบแทนไปเป็นรายวันซึ่งรายได้ที่ตอบแทนเป็นรายวันเนี่ยเขาก็จะสามารถนำไปใช้จ่าย ในในในการประทังชีวิตในการใช้ชีวิตได้ มันลักษณะแบบนี้เศรษฐกิจก็จะได้ประโยชน์สองอย่างหนึ่งก็คือมีมีการใช้จ่ายอันที่สองก็คือผลงานที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่เขาทำในโครงการเนี่ยมันก็จะช่วยสร้างไอ้ความสามารถในการผลิตของของประเทศที่สูงขึ้นอันนี้ผมคิดว่ามันจะสร้างผลกระทบมากมายเลยถ้าเกิดเราสามารถดีไซน์หรือออกแบบนะโครงการสาธารณะที่ที่ดีได้เนี่ยแล้วก็มีผลทั่วประเทศที่ใครอยากทำงานก็สามารถไปทำงานในพื้นที่ที่ใกล้ๆบ้านได้เนี่ยมันก็จะทำให้คนที่ไม่เคยมีรายได้ก็ก็มีรายได้ทันที
ค่ะ
อันที่สองก็คือในเรื่องของการสร้างแรงจูงใจให้ภาคธุรกิจเนี่ยไปลงทุน คือข้อข้อที่เป็นข้อ
ค่ะ
ค่อนข้างจะมาสับสนก็คือว่าธุรกิจไทยเนี่ยถ้าเราดูในแง่ของความมั่งคั่งเนี่ยมีมากเลยใช่ไหมครับ เราจะมีข่าวอยู่เสมอๆแล้วว่าเศรษฐีไทยติดอันดับโน้นอันดับนี้บริษัทไทยเก่งอย่างโน้นเก่งอย่างนี้แต่ว่าในภาพรวมเนี่ยภาคธุรกิจไทยลงทุนในประเทศไทยน้อยนะครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ตั้งแต่หลังวิกฤตปี
ค่ะ ค่ะ
สี่สิบ นะ ตั้งแต่ก็เลยทำให้การเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยไม่ได้ประโยชน์จากการลงทุนของภาคธุรกิจมันก็เลยเป็นภาพที่ตรงข้ามกับความมั่งคั่งที่ภาคธุรกิจมีรวมถึงที่เขาไปลงทุนกันในต่างประเทศเนี่ยนะ
ค่ะค่ะ
มันก็เลยก็เลยเป็นปัญหาว่าทำไมรัฐบาลไม่มุ่งไปสร้างแรงจูงใจให้กับคนคนนักนักนักลงทุนและนักธุรกิจในประเทศเนี่ยมาลงทุนในประเทศซึ่งหลักๆมันก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการการแข่งขันนะเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าถึงสินเชื่อเกี่ยวเรื่องของการลดต้นทุนที่ไม่จำเป็นเช่นเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยทำให้มานักลงทุนก็ไม่อยากลงทุนในประเทศเรา
ค่ะ
นั้นสิ่งเหล่านี้มันมันก็คือความสามารถของภาครัฐเลยแหละที่จะต้องผลักดันแก้ไข ให้ภาคธุรกิจมีมีการลงทุนรวมไปถึงธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลางเช่นพวก เอส เอ็ม อี เนี่ย ว่าก็คือปลดปล่อยในเรื่องของกฎระเบียบในเรื่องของการแข่งขันแล้วก็ในเรื่องของเอ่อในในเรื่องของการเข้าถึงสินเชื่อเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นพลังในการที่จะสร้างให้ให้เกิดการลงทุนเกิดการจ้างงานแล้วก็เกิดการสร้างรายได้ แล้วก็เป็นการสร้างรายได้ในระดับที่ดีที่ที่คนสามารถที่จะมีมีมีงานที่ดีทำ
อืม
ส่วนท้ายสุดนี่อีกอันหนึ่งที่ยกตัวอย่างเป็นปัญหาเป็นปัญหาของเรามาตลอดก็คือความไม่สมดุลนะระหว่างทักษะแรงงานที่ที่ประเทศมีกับทักษะแรงงานที่ภาคธุรกิจต้องการ
ค่ะ
เพราะว่าสมัยสมัยนี้โลกมันไปไปเร็วมากเรื่องนวัตกรรมเรื่องทักษะทางด้านดิจิทัลอะไรมันสำคัญ ก็เลยมีคำถามว่าทำเราทำไมเราไม่สร้างโปรแกรมระดับประเทศเลยที่จะที่จะ up skill นะก็คือยกทักษะของคนให้สูงขึ้น หรือว่า reskill คนที่เคยทำงานอยู่ให้มีความสามารถที่สูงขึ้นประเด็นนี้เราพูดกันมากแต่ว่าเราทำกันน้อยมากนะครับถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆเนี่ยประเทศอื่นๆเนี่ยก็จะมีภาคธุรกิจขนาดใหญ่เข้าเข้ามาช่วยกับภาครัฐแล้วก็ภาควิชาการพวกอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยแหละเข้ามาดีไซน์ออกแบบแบบการการ
ค่ะ
reskill แบบเนี้ยไม่ไม่ใช่ว่าไปไปอบรม สามสี่ วันแล้วจบนะก็คือทำกันเป็นเดือนทำกันเป็นปีเลยเพื่อที่จะเปลี่ยนทักษะของคนของคนในประเทศ
อืม ค่ะ
งั้นใครที่เคยทำงานอยู่ใน sector ที่ดูแล้วไม่ค่อยไม่ค่อยมีรายได้นะและอยากที่จะเปลี่ยนไปสู่ sector ที่หาเงินได้สูงเนี่ยก็สามารถจะใช้วิธีนี้ในการที่จะเพิ่มทักษะของตัวเองแล้วก็สร้างสร้างความสามารถใหม่แล้วก็นำไปสู่การสร้างรายได้ที่สูงขึ้น แต่ว่าบ้านเราขณะนี้สิ่งเหล่านี้มีมีน้อยมาก อันนี้ก็คือตัวอย่างสามอย่างนะที่ผมคิดว่าถ้าเกิดเรามุ่งในการแก้ปัญหาปากท้องโดยการสร้างรายได้เนี่ยเราสามารถที่จะมี option ได้ได้เยอะมาก แล้วก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ค่อนข้างจะตรงประเด็น แต่ที่สำคัญก็คือในบ้านเราในการทำนโยบายส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีข้อมูลเพราะว่าไม่ได้มองหาข้อมูลเหล่านี้ ว่าตอนนี้คนมีปัญหายังไงใครตกงานแล้วคนที่มีปัญหามากสุดอยู่ตรงไหน แล้วอยู่ในพื้นที่ของประเทศไทยมันเหมือนกันหมดหรือเปล่าในปัญหาเหล่านี้เนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้สนใจที่จะเข้าไปล้วงลึก พอไม่สนใจเข้าไปล้วงลึกเนี่ยความเข้าใจเราเกี่ยวกับปัญหาก็ไม่ค่อยถูกต้องก็เลยทำมาสู่การทำนโยบายที่ออกมาแล้วมันเหมือนกับไม่โดนไม่ไม่โดนประเด็นน่ะใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นการแก้ปัญหาครั้งคราวมากมากกว่าที่จะเป็นการแก้ปัญหาที่สาเหตุ งั้นถ้าเผื่อเราคิดว่ารายได้เป็นสาเหตุเนี่ยก็ทำให้คนมีความสามารถในการสร้างรายได้มันก็จะเป็นประเด็นที่ต่อเนื่อง อันนี้ในบทความผมก็เลยแนะนำว่ารัฐบาลเนี่ยอาจจะเริ่มต้นโดยการดูข้อมูลจากสำมะโนครัวประชากรล่าสุด
ประชากรค่ะ
นะครับ ซึ่งซึ่งคุณววีคงจะเข้าใจนะว่าอันนี้มันเป็นมันเป็นฐานข้อมูลเลยนะว่าใครอยู่ที่ไหนทำอะไรบ้างใช่ไหมครับ
ค่ะ รายได้เท่าไหร่อยู่กันกี่คนในบ้าน
นะ ได้ระดับระดับบุคคลเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเผื่อยังตอบคำถามไม่ได้ก็ทำมันเพิ่มเติมนะซึ่งตอนนี้เครื่องมือสื่อสารอย่างที่เราใช้กันเนี่ยมันสามารถที่จะตอบคำถามได้ค่อนข้างจะเร็วจะทำให้ประชาทำให้รัฐบาลมีมีข้อมูลชัดเจนเลยว่าตอนนี้ใครทำอะไรบ้างอยู่ที่ไหนใครมีปัญหาแล้วก็ควรที่จะแก้ไขยังไงครับยกตัวอย่างเช่นรัฐบาลที่แล้วเนี่ยเวลาจะจะจะคล้ายๆกับว่าแจกเงินหรือว่าให้ให้ให้ช่วยเงินช่วยเหลือเนี่ยก็ต้องรอเข้ามาใช่ไหมเข้ามาสมัครอ่ะพูดง่ายๆใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ มีสวัสดิการแห่งรัฐอ่ามีหลักเกณฑ์
แต่ถ้าเราเออเลิก เอองั้นคนคนที่ได้ก็คือคนที่สมัครถูกไหมในขณะที่คนจำเป็นแต่ไม่ได้สมัครก็อาจจะไม่ได้เพราะฉะนั้นไอการไอการที่มี
ค่ะ
survey แบบนี้การทำสำมะโนครัวแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้รัฐมีข้อมูลในมือเลยว่าจริงๆแล้วปัญหาอยู่ตรงไหนและสามารถที่จะ directly โอนเงินหรือว่าหรือว่าแก้แก้ไขปัญหาได้โดยตรง ก็เลยเป็นข้อเสนอว่าในการเข้าใจปัญหาปากท้องเนี่ยเราจะต้องมีความเข้าใจในเรื่องของ ตัวปัญหาแล้วก็ผู้ที่รับผลกระทบในปัจจุบัน แล้วก็เพื่อการออกแบบนโยบายอันนี้ก็เลยก็เลยเป็นเป็นสิ่งที่เขียนวันนี้เพราะว่าชัดเจนว่าในประสบการณ์ของการทำนโยบายสาธารณะเนี่ยถ้าเราตั้งโจทย์ผิดนะ
ค่ะ
ไม่เข้าใจจริงๆกับปัญหาเนี่ยเราก็จะออกมาตรการออกมาแบบผิดๆอ่ะแล้วมันก็จะทำให้ปัญหาแก้แก้ไม่ได้แล้วก็เป็นเป็นความสูญเปล่านะของของทรัพยากรของของประเทศที่ใช้ไปครับ
ค่ะ ค่ะอย่างที่ดรบัณฑิตเคยบอกกับเรานะคะเศรษฐศาสตร์ที่เขามีจะมีเรื่องของการคำนวณค่าค่าเสียโอกาสใช่ไหมคะคือเงินก้อนเดียวกันถ้าทำแบบนี้แทนที่จะไปทำแบบนี้ผลดีผลเสียมันมันมันต่างกันยังไงอย่างที่วันนี้ขออนุญาตนำคือบทความของดรบัณฑิตปกติก็จะจบด้วยท่อนสุดท้ายต้องให้ไปฉุกคิดใจแต่วันนี้ดิฉันขออนุญาตนำขึ้นไปก่อนเมื่อสักครู่ว่า นโยบายสาธารณะคือการแก้ปัญหาและนโยบายสาธารณะที่ดีคือการแก้ปัญหาที่ประสบความสำเร็จ พอมาถึงตรงนี้เหมือนกับว่าถึงแม้ว่านักวิชาการจะมองต่างมุมเยอะนะคะแต่รัฐเขาก็อาจจะต้องยังเลือกแนวทางเนี้ยแต่มันพอจะปรับอย่างไรบ้างหรือเปล่าคะที่จะทำให้มันประสบความสำเร็จได้คือดีขึ้นหรือว่าควรจะทบทวนจริงๆในจุดไหนบ้างนะคะ
ก็คือผมคิดว่าเห็นไม่ต่างกันนะ ในทางเศรษฐศาสตร์นะผมว่านักเศรษฐศาสตร์ทุกคนก็เรียนมาก็คงจะ
อ่า ค่ะ
อย่างที่อาจารย์ผมเคยบอกอะเรียนมาก็ตำราเดียวกันหมดอะถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ไอ้ส่วนที่ไอ้ส่วนที่มันมีอยู่ในใจหรือว่าอะไรควรไม่ควรเนี่ยคิดเหมือนกันหมดอะเพียงแต่ว่าจะเอาเอาออกมาพูดจริงๆหรือไม่ว่าต้องการจะทำอะไรอันนี้คือประเด็นใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้สิ่งที่ออกมาเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงตามสิ่งที่ควรที่ที่ควรจะเป็น แล้วก็ทำให้แนวคิดที่ออกมาเนี่ยมันเหมือนกับว่าไม่ได้ตรงกับปัญหาที่ที่มีการแก้ไข อันนี้เป็นปัญหาทั่วทั่วทั่วโลกเลยนะครับที่ที่ที่เอ่อที่ทางทางฝ่ายการเมืองก็อาจจะมีมีมีโจทย์อยู่อย่างหนึ่ง แล้วก็พอนำมานำมาประยุกต์กับกับการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันก็อาจจะได้
อืม
option ทางนโยบายซึ่งดูแล้วมันอาจจะไม่เอ่อไม่ไม่ไม่ตรงกับสิ่งสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์หลายคนอยากเห็นนะครับซึ่งเป็นปัญหาเป็นปัญหาเอ่อของการทำนโยบายเศรษฐกิจทั่วทั่วโลกเลยเพราะฉะนั้นไอ้ตัวตัวหลักเลยก็เลยกลับมาเรื่องที่คุณวรวีเน้นเมื่อกี้เนี่ยแหละว่านโยบายสาธารณะเนี่ยมันต้องแก้ปัญหานะ ถ้ามันไม่แก้ปัญหามันก็ไม่ใช่ถูกไหมครับและการแก้ปัญหามันก็ต้องใช้ทั้งข้อมูลหลักวิชาแล้วก็ในเรื่องของของของแนวคิดที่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 ตรงประเด็นครับคล้ายๆกันนะครับ
อืม ความสำเร็จอืมอืมอืม ค่ะ ค่ะก็ดรบัณฑิตก็บอกว่าแบบมันอาจจะไม่ใช่แบบควิกวินเนอะออกมาตรการแบบมามาเรื่องของ
ใช่ครับใช่ครับ
เงิน นะคะทีนี้ มองนิดนึงค่ะว่ารัฐบาลเองเขาก็เหมือนกับอาจจะต้องทำหลายเรื่องทั้งมุมนึงนะคะเขาก็มีบอกว่าเออจะไปกระตุ้นซอฟต์พาวเวอร์ ซึ่ง โดยส่วนตัวนะคะคือมองแล้วมันก็เหมือนยังกระจัดกระจายอยู่คือไม่ได้มุ่งนะแต่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปช่วยทั้งในเรื่องของหนังสือนะคะเรื่องของการสร้างภาพยนตร์แล้วก็เรื่องของหลายเรื่องเลยนะคะคิดว่า กระจายไปไหมหรือว่าไปถูกทางแล้วคะในเมื่อในเมื่อในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์บอกว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะไปช่วยสร้างงานสร้างอาชีพให้คนตั้ง ยี่สิบ ล้านคนมีรายได้ประมาณ สองแสน บาท ในมุมของดร.บัณฑิตเนี่ยคิดว่าการใช้เงินในจุดนั้นหรือว่าการไปเสริมศักยภาพในตรงนั้นเนี่ยต้องเพิ่มต้องเติมหรือว่าหรือว่าไปถูกทางแล้วนะคะ
ที่จริงอันนี้มันเป็นมันเป็นลักษณะประจำชาติอยู่แล้วนะพวกซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆเนี่ย ซึ่งเราจะสามารถทำให้ทำให้มันเกิดเป็นเกิดเป็นความนิยมขึ้นขึ้นขึ้นมาได้
ค่ะ
อย่างยกตัวอย่างง่ายๆของเกาหลีใต้เนี่ยสมัยก่อนอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมหนังเนี่ยเขาก็มีนะ แต่ว่ารัฐบาลเกาหลีใต้สมัยก่อนเลยเป็นรัฐบาลทหารใช่ไหมแล้วก็สมัยก่อนโน้นเนี่ยก็จะเป็นการครอบงำของธุรกิจขนาดใหญ่
ค่ะ
พวกชาโบต่างๆเนี่ยมันก็เลยทำให้ธุรกิจขนาดเล็กที่มีฝีมืออย่างเช่นผู้ผลิตหนังเนี่ยไม่มีโอกาสได้โตทำให้เข้าไปอยู่ในค่ายของพวกคนเหล่านี้ แต่พอเกิดวิกฤตปี
ค่ะ
สี่สิบ ซึ่งเกาหลีใต้ก็โดนหนักนะจำได้ไหมครับใช่ไหมครับมันก็เลยทำให้พวกชาโบเนี่ยต้องปล่อยวางบางธุรกิจ
อืมค่ะค่ะ
พอมันพอเขาปล่อยวางทางธุรกิจก็เหมือนก็เปิดเปิดเสรีนั่นแหละมันก็เลยทำให้ธุรกิจเล็กๆเนี่ยเติบโตแล้วก็เป็นปิดตลาดนะคนสามารถที่จะผลิตหนังที่คนเกาหลีได้ดูแล้วก็ชอบแล้วก็ขยายไปเป็นธุรกิจทั่วโลกเลย
ค่ะ
แล้วมันก็เป็นเป็นความชอบของหนังเกาหลีทั่วโลกแล้วก็นำมาสู่เกิดความชอบในวัฒนธรรมอาหารจำได้ไหมสมัยก่อนเราก็ชอบนะเกาหลีแรกๆ
อ่า เดี๋ยวจังคุม
เสื้อผ้านะแล้วก็วัฒนธรรมนั้นสิ่งเหล่านี้มัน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 จะตามมาเป็นเป็นเรื่องๆไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ของเราเนี่ยไปดูที่ปลายเหตุใช่ไหมว่าเอานี่คือซอฟต์พาวเวอร์นะครับแล้วก็พยายามโปรโมทมันผมว่าจริงๆแล้วต้นเหตุหลักก็คือให้โอกาสในการแข่งขันนะให้ให้ทุกคนสามารถที่จะใช้ความรู้ความสามารถที่มีเนี่ยสร้างรายได้สร้างสร้างโอกาสแล้วสิ่งเหล่านี้คงคงจะตามมาผมยังไม่เห็นนะแผนที่เขาวางไว้ว่าจะทำอะไรเนี่ย
ค่ะ อืม
แต่ลึกๆแล้วในแง่ผมก็เป็นนวัตกรรมอย่างหนึ่งในแง่หนึ่งเนี่ยผมคิดว่าการปล่อยเปิดเสรีการให้มีคนให้กลไกตลาดทำงานให้คนตัวเล็กตัวน้อยสามารถเข้ามาทำอะไรได้มากขึ้นเข้ามาแข่งขันมากขึ้นนะสิ่งเหล่านี้มันมันจะทำเอง
อืม
ยกตัวอย่างธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยเราเราเราไม่ได้มองเป็นซอฟต์พาวเวอร์เลยสมัยก่อนถูกไหมครับ
ค่ะ
เรามองว่าเป็นเป็นธุรกิจท่องเที่ยวแต่ตอนนี้พอนักท่องเที่ยวมาแล้วก็ชอบมากกว่าการใช้จ่ายชอบคนไทยชอบอาหารไทยชอบวัฒนธรรมชอบประเพณีนะชอบลักษณะของความเป็นอยู่เนี่ยมันก็เลยทำให้คนพูดถึงมากเราก็มองว่าสิ่งเหล่านี้คือซอฟต์พาวเวอร์จริงๆนะถ้าเผื่อเรารักษารักษาความยั่งยืนของการท่องเที่ยวนะดูแลเรื่องกฎระเบียบดูแลเรื่องความเรียบร้อยต่างๆเนี่ยผมว่าสิ่งเหล่านี้มันมันมันจะสร้างฐานให้สิ่งที่รัฐบาลอยากเห็นในแง่ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันตามมาเอง
ค่ะ อืม
นะครับสังเกตได้ไหมคนไทยดังๆเด็กๆที่ไปสร้างชื่อเสียงในต่างประเทศเนี่ยก็ไม่ได้มาจากการโปรโมทอะไรถูกไหม <laughs> เขาเก่งของเขาอ่ะใช่ไหม
อ่า ค่ะ
นี่อันนี้ก็คือประเด็นแต่ผมผมอาจจะผิดก็ได้นะแต่มองในแง่ที่ว่ามันอยู่ที่เศรษฐมันอยู่ที่การเปิดให้มีโอกาสนะการเปิดให้มีโอกาสครับ
ก็ ค่ะส่วนใหญ่เราก็จะเห็นในอย่างนักนักกีฬานะอย่างเช่นอ่ะกอล์ฟนะตระกูลจุฑานุกาลหรือว่าก็ส่วนใหญ่ก็คือเน้นก็จะครอบคลุม
ใช่ใช่ทั้งกอล์ฟทั้งทั้งพวกเนี้ยพวกการแสดงวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยเด็กเด็กไทยก็เก่งๆเยอะนะครับ
เทนนิสค่ะ อืมค่ะ
แล้วอย่างอย่างเอเชียนเกมตอนเนี้ยไอ้ ที่ได้ได้เหรียญกันเนี่ยเราก็ไม่รู้จักเลยนะว่าเขาพวกนี้คือใคร <laughs> ใช่ไหม
เออค่ะ ก็จะเห็นสี่ปีมีครั้งหนึ่ง <laughs> ก็ได้มาดูทางโทรทัศน์ที่ก็ได้แต่ทีนี้เอ่ออยากจะส่งท้ายตรงประเด็นเนี่ยนะคะว่าเอ๊ะอย่างที่เมื่อสักครู่ที่เราบอกว่าเออเงินก้อนเดียวกันเนี่ยมันมีเรื่องการเสียโอกาสทางทางเศรษฐศาสตร์ไปถ้าเอาไปใช้เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะทีนี้ในข้อสามที่ทางดรบัณฑิตพูดถึงเนี่ยก็คือ upskill กับ reskill นะคะก็ก็ควรจะจะทำจริงจังไหมมันมันต้องใช้เงินเยอะไหมคะเพราะว่าเชื่อว่าดรบัณฑิตก็คงจะดูในในในเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะในเรื่องของการเสริมทักษะการสร้างอาชีพนะคะ
ครับ ครับ
ถ้าเป็นรัฐเนี่ยจะจะไปสานต่อจะไปขยายต่อได้ยังไงบ้างนะคะ
ที่จริงไอเดียนี้มันมีมานานแล้วนะตั้งแต่สมัยก่อนโควิดอีกและพอในช่วงโควิดเนี่ยมีความจำเป็นมากเลยที่เราจะใช้โอกาสที่ทุกคนว่างเนี่ยนะ
ค่ะ
เพิ่มเพิ่มทักษะของตัวเองเราก็หันมาใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเยอะใช่ไหมอย่างประชุมซูมอย่างไรต่ออะไรพวกเนี้ย
ค่ะ อืมค่ะ
อันนี้เป็นการเรื่องของของการของการเพิ่มทักษะแต่นี้ในเรื่องของเอ่อการเพิ่มทักษะเนี่ยถ้าคนคนหนึ่งต้องการเพิ่มทักษะวันนี้เนี่ยเขาไม่มีที่ไปถูกไหมยิ่งแต่เขาตกงานนะ
ค่ะ
ถูกไหมแต่ถ้าเผื่อมันมีโปรแกรมอะไรรองรับอยู่เนี่ยมันก็จะทำให้เขารู้สึกว่าเขาสามารถทำได้เลย
ค่ะ
แล้วก็อันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้คนรู้สึกว่าตัวเองมีความหวังในอนาคตมากขึ้นแล้วเพราะว่ามี skill ในการ ในการที่จะทำอะไรได้ได้สูงขึ้นสำหรับคนที่เรียนมาแล้วแล้วก็ไม่ชอบงานที่ทำอยู่หรือว่าไม่ชอบ skill set ที่มีอยากจะปรับไปสู่สิ่งที่สูงขึ้นเช่นอยากจะเขียนซอฟต์แวร์เก่งๆอยากจะเป็นโปรแกรมเหมือนที่อินเดียเขาทำกันเนี่ยเขาก็มีเขาก็มีคล้ายๆกับเป็นโรงเรียนใหญ่ๆเลยนะ ที่จะให้พวกพวก คนที่ทำงานแล้วสามารถเข้าไปเข้าไป re reskill เพิ่มความรู้ความสามารถแต่สิ่งเหล่านี้มันต้องมาจากความร่วมมือของสามหน่วยงานเนี่ยก็คือภาครัฐที่ต้องสนับสนุนภาคธุรกิจที่ต้องยื่นมือในแง่ของการทำให้รู้สึกว่าสิ่งที่สอนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ที่ต้องการจริงๆและอันสุดท้ายก็คือภาคมหาวิทยาลัยที่จะมาออกแบบเรื่องเรื่องเรื่องดีไซน์เรื่องคอร์สเรื่องเรื่องหลักสูตรอะไรต่างๆนี่ถ้าเรามีตรงนี้เนี่ยคนที่ตอนนี้ดูเหมือนว่างๆนะทั้งระดับพวกสวด้วยนะ
ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่เฉพาะเด็กนะ
ค่ะค่ะค่ะ
คนคนที่เพิ่งเกษียณมาแล้วอยากจะทำอะไรใหม่ๆเช่นเปิดร้านกาแฟทำโน่นทำนี่อะไรเนี่ยมันก็จะมี skill set พวกเนี้ยที่เราสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ใช่ไหมครับทำให้เราสามารถที่จะมองว่าเออสิบปีข้างหน้าสิบห้าปีข้างหน้าอย่างน้อยก็ยังยังมีอะไรที่พอพอจะทำได้มันก็จะทำให้ทั้งคนทั้งประเทศรู้สึกว่ายังมีมีโอกาสรออยู่นะพยายามจะใฝ่หาโอกาส
อืม ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยมันมันมันสำคัญมากกว่าการเปลี่ยนจาก
ค่ะ
ทำ ขับรถไม่เป็นเป็นแค่ขับขับรถเป็นนะแต่มันจะสร้างความหวังเลยนะว่าว่าอนาคตของเราเนี่ยเราจะสามารถมีทางเลือกที่ดีขึ้นแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาเราเราขาดโอกาสอันนี้เป็นประเด็นที่ที่สำคัญมากครับ
ค่ะ ค่ะแหมดิฉันคิดนะคะว่าเอออย่างเงี้ยคนยุคใหม่เนี่ยหกสิบคือการเกษียณหกสิบเนี่ยอาจจะเป็นนับตอนเรื่องของพละกำลังวังชาเนี่ยถดถอยลงแต่จริงๆศักยภาพด้านภาษาด้านเศรษฐศาสตร์ด้านความรู้องค์ความรู้อะไรมันไม่มีหมดอายุเหมือนกันนะคะพูดภาษาอังกฤษอย่างนั้นก็พูดได้ไปจนไปจนตลอดนะคะ ทีนี้ดรบัณฑิตดิฉันขอส่งท้ายถามนิดนึงอาจนอกเรื่องอีกแล้วนะคะคือตอนนี้มีกระแสข่าวว่ากระเป๋าเงินดิจิทัลเนี่ยอาจจะใช้วิธีผ่านธนาคารออมสินแล้วก็กระแสข่าวนะยังไม่ยืนยันนะว่าแล้วจะให้ออมสินเนี่ยไปกู้สำหรับ ห้าแสนหกหมื่น ล้านถามเป็นความรู้นิดนึงค่ะว่าถ้าสมมตินะไม่ได้ยกตัวอย่างไม่ได้เอ่ยชื่อนะว่าไม่ได้เจาะจงว่าเป็นออมสินหรือว่าสถาบันการเงินไหนก็แล้วแต่เนี่ยถ้าสถาบันการเงินของรัฐไปกู้มันจะถูกนำมานับรวมเป็นตัวเลขหนี้สาธารณะเป็นการเพิ่มเพดานหนี้ด้วยไหมคะหรือว่ามันไม่เกี่ยวกันแยกกันเขาก็เลยจะเลือกใช้วิธีไม่กู้เองไม่กู้ตรงโดยรัฐแต่ว่าไปให้สถาบันการเงินของรัฐกู้แทนนะคะ
อ๋ออันนี้ก็คือพูดเป็นการทั่วไปแล้วกันนะครับถ้าเปิดสถาบันการเงินของรัฐไปกู้เนี่ยก็ก็ถามว่าเออใครจะเป็นคนให้ให้ให้กู้
อ่ะค่ะ ค่ะ
นะใครจะเป็นคนให้กู้แล้วเขาจะเชื่อเปล่าที่เอาเงินไปทำอะไรเนี่ย
เออ ไปกู้จากที่ไหนอ่ะ
แต่เบิกเงินที่กู้มันไม่เกี่ยวกับมันไม่เกี่ยวกับสิ่งที่เป็นธุรกิจของสถาบันการเงินนั้นๆเนี่ยเขาจะให้กู้ทำไมใช่ไหมอันนี้คือประเด็น
ค่ะดอกเบี้ยเท่าไหร่ เออ เออ
อันนี้คือประเด็นแรก
ค่ะค่ะ
อันที่สองถ้าถ้าถ้ากู้เนี่ยเขาถามว่าแล้วคุณจะใช้คืนได้ไหมถูกไหม ถ้าคุณยังอ้อมแอมใช้คืนไม่ได้ก็ถามว่าคุณดวนจะมีใครมาค้ำประกันหรือเปล่าล่ะใช่ไหมในการกู้เนี่ยเพราะเจ้าหนี้ก็ต้องห่วงถูกไหมครับ
ค่ะ อ่า อ่า
คนที่จะกล้ามาค้ำประกันก็คือภาครัฐนั่นแหละถูกไหม
ค่ะ อ่าอ่าอ่า
ที่ไปไปให้เขากู้เนี่ยเพราะฉะนั้นพอภาครัฐค้ำประกันปั๊บมันก็เป็นหนี้สาธารณะทันที
มีสาธารณะทันทีอ่าการค้ำประกันกระทรวงการคลังใครก็แล้วแต่
แต่ อ่าเพราะฉะนั้นแต่ถ้าเผื่อเขากู้แบบว่าทำธุรกิจเป็น
อ่า
working capital อะไรก็เป็นเรื่องของเขาถูกไหม แต่ถ้าเผื่อพอเขากู้มาแล้วก็แล้วก็เอามาทำในเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องแล้วก็ทางทางผู้ให้กู้ต้องการความมั่นใจว่า
ค่ะดำเนินธุรกิจมัน
จะต้องมีคนดูแลและรับผิดชอบเรื่องนี้เพราะว่าธุรกิจของรัฐสถาบันการเงินนั้นๆเองก็ดูบุดู balance sheet ก็รู้แล้วว่ามีความสามารถอยู่แค่นี้ใช่ไหม แต่ทำไมต้องต้องมากู้เงินเหล่านี้อันนี้แหละครับมันก็จะเป็นตัวเชื่อม
ค่ะ อ่า ค่ะก็ต้องไม่หาคนค้ำก็เหมือนเราเนอะไม่หาคนค้ำก็เจอดอกแพงดอกเบี้ยสูงนะคะซึ่งเทรนด์ทำให้ผมด้วย
อาจจะไม่ได้กู้อาจจะไม่ไม่กู้ไม่ได้ด้วยซ้ำไป
ไม่ผ่าน <laughs> อาจจะก็ไม่ผ่านค่ะ
ใช่
วันนี้ขอบพระคุณนะคะดรบัณฑิตนะคะ
ยินดีครับยินดีครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ